สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุษณา แก่นบุดี สาขาการจัดการธุรกิจ จะมาสรุปเนื้อหาจากบทเรียนรายวิชาหลักการตลาดนะคะ เป็นครั้งที่หกแล้วค่ะ ซึ่งรายวิชานี้นะคะ สอนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชนินทร์ พุ่มบัณฑิต วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องนโยบายและกลยุทธ์ราคาค่ะ
ความหมายของราคา ราคาคือจำนวนเงินที่จ่ายไปเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ โดยผู้ซื้อจะนำจำนวนเงินที่จ่ายไปเปรียบเทียบกับประโยชน์ที่ผลิตภัณฑ์ชนิดนั้นสามารถตอบสนองได้ ขั้นตอนในการตั้งราคา หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ในการตั้งราคา สอง พิจารณาถึงความต้องการของตลาด สาม พิจารณาต้นทุนของผลิตภัณฑ์ สี่ วิเคราะห์ราคาของคู่แข่งขัน ห้า เลือกวิธีการตั้งราคา หก กำหนดราคาขั้นสุดท้าย โดยใช้กลยุทธ์ต่างๆเข้ามาพิจารณาร่วมด้วย การเลือกกลุ่มเป้าหมายทางการตลาดมีผลต่อการกำหนดกลยุทธ์ราคาอย่างไร ทำให้กิจการสามารถสร้างผลกำไร ควบคู่ไปกับการสร้างยอดขาย รักษาส่วนแบ่งตลาด และรักษาความได้เปรียบของการแข่งขัน รวมทั้งมีวิธีการจัดการราคาที่มีประสิทธิผลเพื่อผลกำไรขององค์กรได้ ตัวอย่างกิจการที่ควรใช้ส่วนลดนอกฤดูกาล ส่วนลดนอกฤดูกาลเป็นส่วนลดที่ให้กับผู้ซื้อที่มีการสั่งซื้อสินค้านอกฤดูการขาย หรือช่วงที่ขายไม่ดี เช่น โรงแรม ร้านอาหาร สปา ราคามีผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าอย่างไร มีผลเกี่ยวเนื่องกับทางด้านรายได้ของลูกค้า ลักษณะทางเศรษฐกิจ สังคม อายุ เพศ เช่น ห้องพักที่ติดทะเลจะราคาแพงกว่าห้องพักที่ไม่ติดทะเล หรือบัตรชมคอนเสิร์ตด้านหน้าจะราคาแพงกว่าด้านหลัง เป็นต้น
ค่ะสำหรับการสรุปเนื้อหาในวันนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย